ที่ห้องพิมานแกรนด์บอลรูม โรงแรมแกรนด์พาราโซพัทยาจังหวัดชลบุรี ดร.มนพรเจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานเปิดงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันสถาปนาท่าเรือแหลมฉบัง ครบรอบ สามสิบสี่ ปี โดยมีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์อนันคพันธ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายนนทภูมิตั้งปณิธานนท์ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี นายดรุณคำวิชิตธนาภากรรมการกทท นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุข ผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง คณะผู้บริหารการท่าเรือแห่งประเทศไทย และผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมงาน โดยเรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าท่าเรือแหลมฉบังได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากที่มีเรือสินค้าเทียบท่าเพียง เจ็ดสิบสี่ เที่ยว และมีตู้สินค้าผ่านท่าเพียง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ที อี ยู แต่ด้วยความอุตสาหะของผู้บริหาร พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง และความร่วมมือร่วมใจจากภาคเอกชน สายการเดินเรือต่างๆ ผู้ประกอบการขนส่ง ภาคเอกชนและส่วนราชการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทำให้ท่าเรือแหลมฉบังมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่ามีจำนวนมากกว่า เก้าจุดห้า ล้าน ที อี ยู และติดอันดับหนึ่งใน สิบเจ็ด ของโลก ทำให้ต้องมีการพัฒนาเฟสที่ สาม ขึ้น โดยมีเป้าหมายคือ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อเน้นย้ำถึงจุดยืนการเป็นเกตเวย์หลักในภูมิภาค การเป็นศูนย์กลางทางการค้า และส่งเสริมโอกาสในการลงทุนของไทย อีกทั้งยังได้ตระหนักถึงความสำคัญของโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก โดยได้มีการวางแผนให้พัฒนาเฟสที่ สาม มีการนำเทคโนโลยีและเครื่องมือที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อลดระยะเวลาในการรอเรือและเพิ่มความรวดเร็วของการปฏิบัติการมากยิ่งขึ้น โดยออกแบบเป็นรูปตัว ยู มีขนาดความกว้าง แปดร้อย ขนาดความยาว สองพัน เมตร และความลึก สิบแปด เมตร ซึ่งสามารถรองรับเรือขนาด Super Post Panamax พร้อมพื้นที่ระวางสินค้าขนาดมากกว่า หนึ่งหมื่น ที อี ยู สามารถรองรับปริมาณสินค้าได้ถึง แปด ล้าน ที อี ยู ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง โดยการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ และแสดงถึงความขอบคุณในมิตรไมตรี ที่ทุกหน่วยงานได้ร่วมมือร่วมใจกันสร้างสรรค์ ให้ท่าเรือแหลมฉบังบรรลุสู่เป้าหมาย ที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติ และในวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังคงก้าวต่อไปข้างหน้าสู่มาตรฐานการเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก
ครับสวัสดีครับผมเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับก็ในโอกาสที่ครบรอบ สามสิบสี่ ปีของ ท่าเรือแหลมฉบังครับก็ รู้สึกดีใจนะครับก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ท่าเรือแหลมฉบังเราเนี่ยได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของเศรษฐกิจของประเทศนะครับวันนี้เองท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยถือว่าเป็นท่าเรือที่เบอร์ สิบหก ของโลกที่สามารถขนส่งสินค้านะครับที่เป็นลักษณะตู้สินค้านะครับได้ค่อนข้างมากเลยแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่นะครับต่างประเทศเองให้ความสนใจนะครับท่าเรือแหลมฉบังที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นจุดหับของโลกในการขนส่งสินค้าทางทะเลมาใช้บริการที่ประเทศไทยเรานี่คือความภาคภูมิใจนะครับขณะเดียวกันเองนะครับเราเองก็ถือว่าเป็น ที่ชั้นนำของการขนส่งสินค้าประเภททางรถยนต์นะครับผมเชื่อว่าเราติดอันดับ top three ของโลกนะครับรวมถึงผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เองเราก็จะเป็นมนต์เสน่ห์ที่เป็นศูนย์กลางของการที่แต่ละประเทศนะครับใช้บริการท่าเรือท่องเที่ยวเรือครูซแล้วก็เข้ามาที่ประเทศไทยผ่านท่าเรือแหลมฉบังเพื่อมาท่องเที่ยวทั้งชลบุรีจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพมหานครและก็ประเทศไทย ก็จะนำพามาซึ่งของรายได้นะครับให้กับ ภาคธุรกิจภาคประชาชนทุกท่านนะครับก็ในโอกาสนี้ สามสิบสี่ ปีของแหลมฉบังเราเชื่อว่าเราเองนะครับจะ เป็นศูนย์กลางของทุกๆเรื่องทางด้านเศรษฐกิจและก็ต้องขอขอบคุณและก็แสดงความดีใจกับการครบรอบ สามสิบสี่ ปีของท่าเรือแหลมฉบังในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ